ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงธรรมเป็นที่ตั้งแห่งอุปาทาน และอุปาทาน เธอทั้งหลายจงฟัง ภิกษุทั้งหลาย ธรรมทั้งหลายอันเป็นที่ตั้งแห่งอุปาทานเป็นอย่างไร และอุปาทานเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย รูปเป็นธรรม เป็นที่ตั้งแห่งอุปาทาน ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในรูปชื่อว่า อุปาทาน ภิกษุทั้งหลาย เวทนาเป็นธรรม เป็นที่ตั้งแห่งอุปาทาน ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในเวทนาชื่อว่า อุปาทาน ภิกษุทั้งหลาย สัญญาเป็นธรรม เป็นที่ตั้งแห่งอุปาทาน ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในสัญญาชื่อว่า อุปาทาน ภิกษุทั้งหลาย สังขาร เป็นธรรม เป็นที่ตั้งแห่งอุปาทาน ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในสังขาร ชื่อว่า อุปาทาน ภิกษุทั้งหลาย วิญญาณเป็นธรรม เป็นที่ตั้งแห่งอุปาทาน ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในวิญญาณ ชื่อว่า อุปาทาน ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้เรียกว่า ธรรมทั้งหลายอันเป็นที่ตั้งแห่งอุปาทาน นี้เรียกว่า อุปาทาน